ครับหลายคนหัวเราะเยาะและไม่ค่อยจะสบอารมณ์นะครับกับกรณีนี้นะครับเพราะว่าในขณะที่หลายๆประเทศนั้นพยายามที่จะหาวัคซีนเพื่อป้องกันการระบาดของโควิด -19 แต่ประเทศไทยนั้นใช้วิธีการมานั่งสวดมนต์ว่างั้นเถอะนะครับแต่อย่างไรก็ตามต้องบอกอย่างนี้นะครับว่าตั้งแต่สมัยพุทธกาลฮะก็มีการระบาดของโรคต่างๆและองค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้านั้นทรงให้สวดมนต์บทรัตนสูตรเพื่อขจัดปัดเป่าโรคร้ายเพราะฉะนั้นมีมาตั้งแต่ในอดีตอยู่ในพระไตรปิฎกเลยว่างั้นเถอะนะครับเพราะฉะนั้นตามมติของมหาเถรสมาคมก็เลยให้มีการเจริญพระพุทธมนต์บทรัตนสูตรขึ้นในช่วงที่มีการระบาดของโควิด -19 ในระลอก 3 นี่แหละนะครับ เนื้อความนะฮะของรัตนสูตรนั้นท่อนแรกเริ่มต้นด้วยการแนะนำให้เหล่าภูตทั้งหลายได้อนุโมทนาบุญกุศลที่หมู่มนุษย์อุทิศให้และเมื่ออนุโมทนาแล้วนะครับขอให้เกิดความเมตตาทำการรักษามนุษย์ทั้งหลาย ส่วนเนื้อความท่อนต่อมาเป็นการอ้างนะฮะคุณพระรัตนตรัยเป็นสัจวาจาให้เกิดความสวัสดี ท่อนสุดท้ายเป็นคำกล่าวของท้าวสักกะที่ผูกขึ้นเป็นคาถาพรรณนาคุณพระรัตนตรัยเป็นสัจวาจาให้เกิดความสวัสดีเช่นเดียวกัน ภายหลังนะฮะบทรัตนสูตรนั้นได้กลายเป็นแบบอย่างในการทำน้ำพระพุทธมนต์สำหรับพระสงฆ์สาวกสืบต่อมาจนถึงปัจจุบัน ทุกครั้งนะฮะที่มีการทำน้ำพระพุทธมนต์จะต้องมีการสวดบทรัตนสูตรเพื่อขจัดภัย3ประการก็คือข้าวยากหมากแพงภูตผีปีศาจทำอันตรายแล้วก็โรคภัยไข้เจ็บให้อันตรธานหายไป เพราะฉะนั้นก็มีที่มาตั้งแต่สมัยอดีตกาลนะฮะเพราะฉะนั้น ก็ถือว่าเป็นการสร้างความมั่นใจเกี่ยวกับเรื่องของจิตใจละว่างั้นเถอะนะครับนะแต่ว่าอย่างไรก็ตามฮะสิ่งสำคัญในช่วงนี้ก็คือเรื่องของวัคซีนนี่แหละก็อย่าลืมนะฮะไปลงทะเบียนทั้งในรอบแรกในส่วนของผู้สูงอายุแล้วก็ผู้ที่ป่วยเจ็บโรคเรื้อรังแล้วก็รอบประชาชนทั่วไปนะฮะมั่นใจได้ครับว่าภาครัฐยังไงก็สรรหาวัคซีนที่มีคุณภาพและปลอดภัยสำหรับประชาชนคนไทยครับ